สวัสดีแฟนเพจ CCP Premium Car ทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้มาพบกับเจอีกเช่นเคยนะคะ ต้อนรับหน้าหนาวกับ Compact Car หรูๆ สวยๆ คันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมกับ Mercedes-Benz GLA 250 Facelift AMG ปี 2018 ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็คันนี้นะคะจะตอบโจทย์กับฤดูหนาวแบบนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปพบกับเจในคลิปนี้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้ากล้องมองจากด้านหน้ามานะคะท่านผู้ชมเห็น สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือกระจังหน้าที่เป็นรูๆแบบนี้นะคะสำหรับบัมเปอร์ด้านล่างก็ตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่นที่โฉม AMG ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีชุดแต่ง AMG ให้เต็มรอบคันเลยทีเดียวค่ะ แล้วสิ่งที่ควรสังเกตอย่างยิ่งเลยอันนี้จะแนะนำนะคะ ฝากระโปรงอาจจะมี power dome ด้านบนนะคะเขาให้ความเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ให้ความเป็นเส้นสายความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้า LED Daytime Running Light ก็มาเต็มค่ะ แถมยังเป็น LED High Performance อีกด้วยนะคะ ดูจากด้านหน้าแล้วเนี่ย นอกจากจะให้ความเป็นSUV Compact Car นะคะ ยังได้ความเป็นสปอร์ต ความเรียบหรูมาในคันเดียวเลยค่ะท่านผู้ชมมาถึงตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแท้นะคะ AMG แท้ๆเลยนะคะ เป็นสีรมดำ multi-spoke นะคะ แล้วก็ขอบขนาด 19 นิ้วค่ะ ให้ความเป็นสปอร์ตมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนด้านข้างอันนี้นะคะ ตกแต่งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวด้านมุมข้างกระจกมองข้างมานะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ แล้วก็ถัดไปเลยสังเกตนะคะ ชุดแต่งที่เป็นตัว side skirt ด้านข้างนะคะ เขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของสี่เหลี่ยมคางหมูมานั่นเองค่ะ รวมถึงไฟท้ายอันนี้บอกเลยท่านผู้ชมหรูหรามาก มันเหมือนเพชรเลย คือถ้ามองมาใกล้ๆนี่แบบโอ้โหระยิบระยับสวยงามพรั่งพราวเหมือนดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าเลยนะคะท่านผู้ชม คือให้ความโอ้ luxury มากๆ ในความที่เป็นสปอร์ตคันนี้ก็ยังมีความหรูหรามาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตกแต่งชุดแต่ง AMG ที่เป็นปลายท่อคู่มาแล้วนะคะ สังเกตเลยว่าขอบคิ้วต่างๆนะคะเขาให้ความเป็นโครเมียมมากๆนะคะท่านผู้ชม ในส่วนนี้จะบอกว่า เขายังคงความหรูหรารวมกับสีรถคันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสี silver นะคะท่านผู้ชมทำให้มันได้ความรู้สึกแบบกลมกลืน แล้วก็เรียบหรูมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจพาไปดูด้านท้ายกันนะคะว่าคันนี้ ที่เก็บสัมภาระจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆเลยนะคะ เปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ใช้ระบบการคลิกเปิดได้เลยนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เจเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ด้านในถือว่าเป็น compact car ที่สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยทีเดียว แถมยังสามารถที่จะพับเบาะหลังลงไป เพื่อที่จะได้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราก็ปิดกันง่ายๆเลยนะคะ จะคลิกหรือว่ากดปุ่มนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ด้านข้างนะคะท่านผู้ชมสังเกตเลยนะคะ ข้างบนนี้นะคะจะมีในเรื่องของตัว rack หลังคานะคะ ที่ให้ความเป็นสีโครเมียมนะคะ คือดูสวยงามมากๆนะคะ รวมถึงจะขึ้นรถจะไปไหนนะคะ สังเกตท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นประตู keyless ทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ ตัวนี้ก็ไปเที่ยวกันได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวเจจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันนะคะว่าสำหรับคันนี้นะคะ GLA 250 ที่ให้ขุมพลังถึง 211 แรงม้าเนี่ยการขับหรือว่าการตอบสนองของการขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกับเจต่อเลยค่ะ แล้วเจก็พาท่านผู้ชมออกมาขับรถเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้หุยจะบอกเลยว่ามันได้ feel บรรยากาศแบบว่าช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เราได้แบบ panoramic glass roof ด้านบนนะคะ คือให้ความโปร่งโล่งสบายมากนะคะ นึกถึงตอนนี้ถ้าเราไปเที่ยวดอยนะคะ ขึ้นเหนือโอ้หรือว่าเราขับตอนกลางคืน เราจะได้เห็นดาวตกนะคะท่านผู้ชมแบบไปกับแฟนสองคนอะไรก็โอ้ยโรแมนติกมากเลยนะคะแล้วก็แบบมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อึดอัดอะไรเลยนะคะ กับสเปคไซส์ของ GLA คันนี้นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยก็ให้ความดูเรียบหรูนะคะท่านผู้ชมคือสวยงามมากๆนะคะ ช่องแอร์นะคะตัวนี้ออกแบบมานะคะ ให้คล้ายกับช่องแอร์ของเครื่องบินสมัยก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดีไซน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ต AMG 3 ก้านแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่ง Alcantara ผสมกับเบาะ Artico นะคะท่านผู้ชมทุกอย่างคือลงตัว match มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็การขับขี่ในตอนนี้นะคะ เจบอกเลยว่าอันนี้เจขับแบบสไตล์ chill นะคะ เพราะว่าต้องการรับบรรยากาศภายนอก คือโอ้โห มันมีความรู้สึกว่ามันสบายมาก ๆ เลยค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าใครที่อยากจะได้ความเร็วสูง ๆ คันนี้บอกเลยว่าก็สามารถตอบโจทย์ได้ไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าแรงม้าคันนี้เขาได้ถึง 211 แรงม้าเลย ที่สำคัญนะคะ ความเร็ว 0 ถึง 100 นะคะ คันนี้เหยียบ 0 ถึง 100 เนี่ยเพียง 6.6 วินาทีเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมจะบอกเลยว่าโอ้โหนับ1ถึง6แป๊บเดียวไปถึง100แล้วนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราทำคลิปกันเราจะไม่ได้ใช้ความเร็วกันนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของเราทั้งสองคนนะคะ ของเจแล้วก็น้องก้องด้วยนะคะสำหรับจอที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ จอตัวนี้นะจะบอกว่าเขาสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ คือตอบโจทย์ในความสุนทรีค่ะ ขณะขับขี่ได้ง่าย ๆ เลยจะฟังเพลงเพราะๆนะคะ อย่างตอนนี้เจก็เปิดเพลงค่ะเปิดเพลงฟังอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนการปรับแอร์อันนี้เราจะได้ความสมานฉันท์มากขึ้นด้วยการที่เป็นแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวานะคะ สามารถที่จะแยกปรับได้เลยนะคะ ที่สำคัญเบาะนั่งนะคะ อย่างที่เจ๊แจ้งเมื่อกี้วัสดุเนี่ยจริงๆเบาะ Alcantara เนี่ยเขาจะใส่มาให้เฉพาะในรุ่นที่เป็นพวกรถสปอร์ตหรูๆมูลค่า 40 ล้านอย่างนี้นะคะ หรือว่าซุปเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยเขาจะใส่ Alcantara มาให้นะคะ แต่ในคันนี้ราคาแค่ล้านเดียวท่านผู้ชมล้านเศษๆนิดๆก็ได้ Alcantara ไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยเขาจะเป็นเบาะ Artico นะคะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายแดงคือให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แถมนะคะยังสามารถปรับ Memory Seat ได้ถึง 3 ตำแหน่งทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งผู้ขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้วยนั่นเองค่ะ โอ้โห ถ้าถามเจนะคะ เต็มร้อยเจบอกเลยว่า ถ้าต้องการรถที่ใช้ในเมืองก็ดีนะคะ ออกต่างจังหวัดก็ดีนะคะได้ทุกแบบอรรถประโยชน์เยอะๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากทุกของก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ความหรูหราด้วยนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตนะ glass roof เนี่ยหลังคาแก้วด้านบนเนี่ยมันไม่ได้แบบเล็กๆอ่ะคือมันเต็มบานเลย ไปถึงด้านหลัง คือผู้โดยสารที่มาด้วยด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะ ที่ขึ้นมาในรถ ก็สามารถที่จะดูดาวไปกับเราได้เลยนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ นั่งเบาะหลังก็สามารถเห็นท้องฟ้าเป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องชะโงกมองจากด้านหน้านะคะ อันเนี้ยคือมันเลิศมันดีแล้วก็ในราคาที่เราขายอยู่เนี่ยถึงจะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก เพราะป้ายแดงคันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ 2 ล้านปลายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ปีที่แล้วเดี๋ยวจะแจ้งก่อนเลยราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ประมาณ1.6 ล้าน1.7 ล้านนะคะ แต่ตอนนี้ท่านใดที่สนใจนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาแค่1,090,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญไมล์แท้นะคะคันนี้ไม่ถึงแสนค่ะท่านผู้ชม คันนี้ไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาหาเจนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวถึงร้านแล้วเจจะมาสรุปคันนี้โดยรวมให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เจจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะว่ารอยตะเข็บต่างๆของคันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ความเรียบร้อยนะคะ คือความสวยงามของห้องเครื่องเนี่ยยังมีความใหม่อยู่เลยนะคะท่านผู้ชม ที่ร้านนะคะรถทุกคัน อันนี้เจต้องแจ้งก่อนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ ที่ผ่านมาเราทำคลิปกันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10-20 คันเนี่ยเราจะมีการันตีให้ลูกค้าทุกคันนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่จมน้ำแล้วก็ไมล์แท้ทุกคันค่ะ ตรวจพบเจอว่าถ้าเป็นรถชนหนักมานะคะ หรือจมน้ำมาหรือผ่านการกรอไมล์มาเรารับซื้อคืนเต็มราคานะคะสำหรับรถของเราทุกๆคันนะคะ ดูเลยค่ะท่านผู้ชมเม็ดอาร์คทุกอย่างยังคงสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะ ท่านใดนะคะที่มีความประสงค์ต้องการรถSUV นะคะผสม compact car เล็กๆนะคะ หรือว่าต้องการรถที่จะไปใช้งานในเมืองแต่ได้อรรถประโยชน์สูงมากๆนะคะ แล้วก็การตอบสนองในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ จะบอกเลยว่าอย่าพลาดเลยนะคะสำหรับ GLA 250 คันนี้นะคะ เพราะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมที่ดูคลิปอยู่นะคะ ท่านใดสนใจได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ เพียง 1,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาพิเศษนะคะในช่วงนี้นะคะ 1,090,000 บาทเท่านั้นที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าไฟแนนซ์เรามีบริการถึงที่นะคะ ในกรณีถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะต้องการให้เราส่งเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาที่ ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนทั่วประเทศนี้นะคะ เราสามารถที่จะวิ่งงานให้กับท่านผู้ชมได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากเข้ามาสัมผัสกับรถตัวจริงนะคะ มาทดลองขับกับเจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะคะ จะมีน้องแอดมินคอยตอบแชทให้ท่านผู้ชมอยู่นะคะ เราจะส่งเป็น location ไว้ให้นะคะ คุณลูกค้าเดินทางมาแบบสะดวกง่ายๆมากนะคะ ร้าน CCP ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกปากทางเข้าสวนผักนะคะ หรือว่าเรียกว่าตลิ่งชันนั่นเองนะคะ ของเราตั้งอยู่ในตลาดรถเดอะเบส 5 ค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ มาไม่ยากกันเลยนะคะ หรือว่าฝากเบอร์โทรติดต่อกลับไว้นะคะ ให้เจโทรกลับได้เลยค่ะ สอบถามในเรื่องของการจัดสัญญาไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกับเจใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าที่ร้านเราก็ยังมีรถ สวยๆคุณภาพดีๆ ให้ท่านผู้ชมดูอีกหลายคันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นMercedes-Benz C Coupe เอ่ยนะคะ Audi ก็มีค่ะ คือถ้าเป็น premium car รถสวยรถใหม่ไมล์น้อยนะคะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปเจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเจใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย